ผมสวัสดีครับผมอิทธิพลสิงห์มาวินนะผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
สิงห์มาวินนะผม
แล้วตอนช่วงโควิดนี่ได้ซ้อมมวยอยู่ไหม
มีซ้อมอยู่เล่นๆนะผม
อืมก็ก็คือไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่ค่ายอย่างเดียว
มีกลับบ้านไหมครับ
อืมแล้วได้ไปซ้อมอยู่ที่นู่น
ครับผมนิดนึงครับที่บ้าน
แล้วอย่างที่นู่นแล้วมีเรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมไหมอยู่ที่นู่น
ไม่มีวิ่ง
อ๋อก็คือวิ่งไปเรื่อยแล้วอย่างอยู่ที่นี่ใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่ง
เล่นๆ ครับ มีซีโอเอเพชรบ้านไร่สิงห์นครครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม สิบเก้าครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยไฟต์นี้มาประมาณกี่กิโล
ปล่อยๆครับประมาณ ห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรซีต้า
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับผม
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
เคยศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยซ้ายฝีมือเหมือนกันครับ
อ่าแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
เก็บซ้ายอย่างเดียว
ก็คือไปตามสไตล์แล้วเนาะค่อยๆไปเรื่อย
ครับ ครับ
อ่างั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับผม ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับกู้ชื่อกลับมาครับผม
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ